สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะ เด่นบนตัวเดียว วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่ง รางวัลเลขท้าย หมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ในการคำนวณ รางวัลที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักแสน หลักหมื่นคูณสาม แล้วก็หลักหน่วยนะคะ รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่งใช้หลักหน่วย หลักแสนนะคะเก้า บวกเจ็ดคูณสามนะคะ ได้ยี่สิบเอ็ดใช้หนึ่ง บวกหลักหน่วย หกนะคะ บวก หลักหน่วยสี่ บวกตามด้วย หนึ่งคงที่นะคะ เก้าบวกหนึ่งบวกหกเป็นสิบหกนะคะ แล้วก็บวกสี่เป็นยี่สิบบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด เลขเด่นนะคะ ตัวเดียวนะคะก็คือหนึ่ง เลขที่ออกนะคะ สี่ แปดหนึ่ง เข้าที่หนึ่งหลักหน่วยนะคะ งวดต่อมานะคะ หลักแสนแปด บวก สามคูณสามนะคะ ได้เก้า บวก หนึ่งหลักหน่วย บวกเก้านะคะ หลักหน่วย บวกตามด้วยหนึ่งคงที่ แปดนะคะ บวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งนะคะ ได้ ยี่สิบแปด เข้าที่แปดนะคะ เลขที่ออกคือห้าเก้าแปดนะคะ เข้าที่แปดหลักหน่วยนะคะ งวดต่อมานะคะเก้าหลักแสน บวก สามนะคะ คูณสามได้เก้า บวกแปด บวก สี่นะคะหลักหน่วย บวกหนึ่งคงที่ เก้านะคะบวกเก้าเป็นสิบแปดสิบแปดบวกแปดนะคะเป็นยี่สิบหกยี่สิบหกบวก สี่นะคะเป็นสามสิบสามสิบบวกหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ด ได้หนึ่งนะคะ เลขที่ออกหนึ่งหนึ่งหก เข้าที่หนึ่งนะคะหลักสิบ งวดถัดมานะคะ เก้าหลักแสนนะคะบวกศูนย์คูณสามได้ศูนย์ บวกหกนะคะหลักหน่วย บวก สาม หลักหน่วยนะคะแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ เก้านะคะบวกศูนย์บวกหกเป็นสิบห้าสิบห้าบวก สามนะคะเป็นสิบแปดสิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้า เลขเด่นตัวเดียวนะคะก็คือเก้าเลขที่ออก หก เก้าศูนย์นะคะ เข้าที่เก้าหลักสิบ งวดถัดมานะคะหลักแสนสอง บวก ห้านะคะ บวกศูนย์ บวก เจ็ดนะคะ บวกหนึ่งคงที่ ทวนอีกครั้งค่ะนะคะ หลักแสนสองบวก ห้าคูณสามได้สิบห้าบวกศูนย์หลักหน่วยบวกเจ็ดหลักหน่วยบวกหนึ่งคงที่นะคะ สองบวกห้าบวกเจ็ดนะคะเป็นสิบสี่ บวกหนึ่งนะคะเป็นสิบห้า เลขเด่นตัวเดียวก็คือห้านะคะเลขที่ออกห้าเก้าสามนะคะ เข้าที่ห้าหลักร้อยนะคะ งวดถัดมานะคะห้า หลักแสนนะคะ คูณ บวกนะคะศูนย์คูณสาม ได้ศูนย์ บวกสาม หลักหน่วยนะคะ บวกหนึ่ง หลักหน่วย บวกตามด้วยหนึ่งนะคะ คงที่ ห้านะคะ บวกศูนย์ บวกสามนะคะ เป็นแปดบวกหนึ่ง เป็นเก้า บวกหนึ่งคงที่นะคะ ได้สิบ เลขเด่นตัวเดียวนะคะก็คือศูนย์นะคะ คลิปนี้นะคะเลขเด่นตัวเดียวก็คือ ศูนย์นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ